เอากระไฟกระบองไฟมาส่ง น้องนุครับคุณนุอยู่แยกเอ็มสวัสดีครับนี่ครับกระบองไฟ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ไม่มีถูกช่อง
โอ้รับการสนับสนุนจากห้าสามศูนย์ครับขอบคุณมากครับ
ไฟฉายเปลี่ยนหันลงดิน
มากครับ
นี่คุณนุครับคือเราคือสหเวลาเข้าจุดต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าทำไมไม่ไปนู่นทำไมไม่ไปนี่ก็คือ เวลาเข้าจุดบางอย่างจุดจุดนี้เขาเรียกว่าแยก จี เอ็ม เป็นการจุดจราจรคือไม่สามารถที่ทิ้งจุดไปไหนไม่ได้ครับไม่ว่าจะอะไรยกเว้นคนมาเปลี่ยนนะครับกรณีคนมาเปลี่ยนหรือว่าได้รับคำสั่งว่าศูนย์จากผู้บังคับบัญชาครับก็ นี่แหละครับ ก็ฝนตกครับก็ยังปล่อยๆก็ยังถึงว่าไม่ตกมากก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนถ้าตกแรงก็จะใส่เสื้อกันฝนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแยก จี เอ็ม นะครับ ที่ที่ท่านเห็นนี่คือกระบองไฟนะครับเพราะว่า อ่า มันมันมันจะมืดค่ำก็ต้องอ่าเขาเรียกอะไรต้องเทือกซ้อนแสงแล้วก็กระบองไฟเป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ โอเคเนาะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ